มีสมาธิในการฟังเรื่องเล่าแล้วเราจะมีความสุขในการฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับคุณฟลุกนักเล่าของเราฟลุกสวัสดี
ครับสวัสดีครับป้าออส
สวัส สวัสดีพี่ฟลุกวันนี้ที่รอคอยไม่เกี่ยวกับพี่เบิร์ดถูกไหม
ไม่ไม่ครับไม่ครับผม
ไม่เกี่ยวนะประสบการณ์ของเพื่อนเชิญครับพี่10 ปีที่แล้วเกิดอะไรกับเพื่อนร่วมงาน
ครับ10 ปีที่แล้วก็ พี่หญิงกับพี่ชายเนี่ยเขาเป็นแฟนกันก็เป็นช่วง คู่รักเขาก็ตั้งตัวหาเงินหาทองเก็บ กันไว้อะฮะ
อืม
เก็บกันไว้ก้อนหนึ่งก็ว่าจะซื้อบ้าน หลังที่มันใกล้ๆที่ทำงานหน่อยเพราะว่าบ้านเช่านี่ไกลกับที่ทำงานเหลือเกิน
ครับ
ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็ไปเดินหา ฮัลโหลครับ
จ้าพี่
ครับก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยไปเดินหาบ้าน ที่มันใกล้ที่สุดอะใกล้ที่ทำงานที่สุดก็ได้บ้านมาหลังหนึ่ง
จ้า
บ้านโทรมมาก บ้านตึกสองชั้น กว้าง600 ตารางวากว่าๆเอง
ฮะ
แต่สภาพไม่น่าอยู่อะสภาพมันเก่า
อืม
ก็ทำไงได้หนึ่งใกล้ที่ทำงานสองเงินมันล่อใจป๋า
ราคามันถูกอย่างนี้เหรอ
ครับแบบซื้อคือเงินก้อนหนึ่งในชีวิตเก็บมานี่ซื้อได้เลยซื้อหลังนี้อยู่ได้เลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายก็ตัดสินใจกันทั้งคู่เออซื้อก็ซื้อ มันสะดวกเรา
อ่า
ซื้อกับเจ้าของเก่าเขา อ่ะ ก็ยังดีที่ว่า พี่หญิงอ่ะยังมีเพื่อนเขาเป็นสถาปนิกเดี๋ยวก็ให้มาช่วย renovate ใหม่มาทาสีใหม่ทำความสะอาดใหม่
เออเออ
ครับเดี๋ยวก็ราคามิตรภาพเพื่อนๆพาไปดื่มดงไปดื่มก็คงจะพอได้อะไรอย่างนี้
ฮะ
ก็อ่ะเพื่อนเพื่อนเขาก็มาดูบ้าน มันก็เดือนกว่าก็เสร็จนะเออก็เตรียมตัวได้เลย
ฮะ
ก็เป็นเรื่องดีสำหรับพี่หญิงกับพี่ชายเขา ในช่วงที่เขา renovate เนี่ยก็ <coughs> มีวันหนึ่ง พี่หญิงกับพี่ชายเนี่ยฮะเขาเป็นคนชอบเที่ยวแบบทริป ใกล้ๆอ่ะค่ำไหนนอนนั่น
ครับ
นะฮะก็ช่วยกันขับรถกันไปผลัดกันขับนะฮะ
ฮะ
ไปนู่นไปนี่ไปร้านร้านเขาชอบดื่มฮะ <coughs> เขาชอบดื่ม ดื่มกันไปสังสรรค์กันไปขับรถกันไปผัดกันเอาไปไปมามา ปาเข้าไปตีหนึ่ง
เออ
แน่แน่แน่นอนครับค่ำไหนนอนนั่นอ่ะโรงแรมไหนก็ได้ง่วงแล้ว
อืม
เมาแล้ว ค่ำไหนนอนนั่นอ้าวอ๋อโรงแรมนี้เลยเลี้ยวเข้าไปเลยจังหวัดไม่ได้ดูเลี้ยวก่อนเลยแน่นอน นะฮะ
ฮะ
เลี้ยวเข้าไป จอดไปเช็คอิน ไปที่ front มันดึกก็ไม่แปลกครับมีเด็ก front อยู่คนเดียวผู้ชาย วัย20ต้นๆบอกน้อง
อา
ขอห้องนึงเช็คอิน มันก็ไม่พูดฟังทำเพลงมันยื่นกุญแจให้เลย
อืม
เป็นห้องชั้น3เบอร์เลขนี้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  พี่ <coughs> ชายกับพี่หญิงก็ไม่ได้ช่วยคนเรื่องมากอะไรก็แค่อาบน้ำ ถือเสื้อผ้าไปคนละตัวเดี๋ยวก็เปลี่ยนได้แล้วเดี๋ยวก็นอน อาการคนอยากนอนมากกว่าไม่คิดอะไรมากถือขึ้นไป
ฮะ
ชั้น3ถึงห้องนี้ละ พี่ชัยแกก็ไขห้องเข้าไป
อืม
เปิดไฟ ห้องทุกอย่างปกติเหมือนโรงแรมทั่วไปฮะ
อืม
เป็นเตียงคู่ห้องนี้เป็นเตียงคู่ แต่สิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนห้องทันทีครับ ป่าออส
อืม
ห้องนี้นะมีแต่คราบเลือด
อุ๊ย บ้า
กระเซ็นเต็มไปหมดเลย
บ้า เปิดไปเจอเห็นเลยเหรอเปิดไฟเห็นเลยเหรอ
เห็นชัดเจนฮะ ถามเด็ก3 ขวบนี่รอยอะไรก็มันก็ตอบถูกว่ารอยเลือดกระเซ็นครับ
ว้ายทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ้โหพี่ทั้งคู่ปิดห้องทันทีลงไปเดี๋ยวนั้นเลยไปหา front ใหม่ บอกไอ้น้องห้องนี้พี่ไม่เอาหูเลือดกระเซ็นเต็มห้องเลยเลือดเกิดกลางแห้งมากี่ปีแล้วเนี่ย ไอ้น้อง หน้า front นี่มันก็ไวกับปันกับมานิดหนุ่มมันเปลี่ยนกุญแจพึบทันทีมันก็ไม่พูดมากเหมือนกัน ให้มาอีกพวงหนึ่ง ในพวงเอาบอกพี่เลือกเลย
เออ
มันจะแจ็คพอตอะไรก็รู้เปลี่ยนก็เปลี่ยนพวงใหม่ กุญแจใหม่ขึ้นไป เป็นชั้น2แทน
เฮ้ย เป็นป่าไม่อยู่แล้วนะ
ก็คน
คนไม่เรื่องมากคนไม่กลัวอาโอเคเมาแล้วด้วยเอออยากนอนเออ
ป่าออสช่วง ครับ ครับ ฮะใช่ฮะป่ามันคือตรงนี้มันอยากนอนแล้วอยากอาบน้ำนอนเร็วๆขึ้นไปชั้น2นะครับ ไขเลขห้องนี้นี้ไขเข้าไป คราวนี้เป็นพี่หญิงเขาไขเอง
อืม
เปิดเข้าไป ยังไม่ทันเปิดไฟนะฮะคือเรื่องของเรื่อง พี่หญิงแกเป็นคนมีเซนส์ครับป๋า แกเห็นชัดเจนแล้วผู้หญิงกอดเข่าจอดจูบอยู่ที่ปลายที่นอนอะ
เออ
เลือดโสมกายเลย ผู้หญิงผมยาว โอ้เขาก้าวไม่กล้าหรอกครับแต่ว่าเขากลัวแฟนเขารู้ว่าเพราะว่า พี่ชัยแกไม่มีเซนส์ไงฮะแกก็เข้าไปสะดวกเฮ้ยดีว่าห้องนี้สะอาดดีเพราะแกไม่เห็นไงฮะ
เออเออ
แกวิ่งขึ้นเตียงก่อนเลยบอกหญิงไปอาบน้ำกันมาพี่ เพลียเกิน โอ้ คนไม่เห็นนี่มันได้เปรียบนะได้นอนกันเลยมันไม่เห็นไงฮะ
ใช่ อืมไม่เห็นไม่รู้แล้วไป
แต่พี่หญิงแกเห็นชัดเจน เปิดไฟยิ่งชัดเจน
อืม
นั่งกอดเข่าก้มหน้าผมยาวเลือดก็ไหลติ๊งติ๊งติ๊ง
อืม
ทั้งตัวมีแต่เลือดอ่ะ
อืม อืมอืม
โอ้ยพี่หญิงทำไงอ่ะหลับตากัดฟันเข้าห้องน้ำรีบอาบน้ำอาบเสร็จอาบไม่ทันถึง5 นาที เช็ดตัว กระโดดขึ้นคืออย่างนี้ป่ะเตียงมันแยกเป็นเตียงสองเตียงห้องเนี้ยมันไม่เหมือนห้องเมื่อกี้
ฮะฮะ
ไอ้ที่ผู้หญิงกอดเข่านี่มันอยู่อีกเตียงหนึ่งพี่ออส
ฮะ
ส่วนไอ้ อีกเตียงพี่ชัยแกก็ โชคดีเลยแกไปเลือกอีกเตียงได้ไงก็ไม่รู้
เออ
ไปหลับคืดคืดอยู่นะ พี่หญิงแกเสร็จสับเรียบร้อยแกกระโดดเตียงเดียวกันกับพี่ชายนั่นแหละกอดแน่นเลย
เออเออ
<coughs> พี่ชายแกก็ กอดเขาทำไมเขาจะไปอาบน้ำบอกอาบเร็วๆนะเขาต่างที่เขาไม่ชอบ
อืม
อุ้ยหลับตาปีหันหลังให้เลยก็คนมันเห็นนะฮะ
อืม
อาบเสร็จแกก็กลับมา พี่ชายก็ถามทำไมหญิงไม่ไปนอนโต๊ะ เนี่ยไอ้เตียงข้างๆเขาอ้วนอ่ะเขานอนไม่ถนัดเลย
เออ
พี่หญิงก็บอกไม่เอาต่างที่เขานอนไม่หลับนอนด้วยกันเถอะ
เออเออ
เอาก็ได้ก็ได้ก็เลยนอนเตียงเดียวกันนั่นแหละอีกเตียงไม่นอน ไม่หลับหรอกครับมีคนกลคืนอยู่คนเดียวอ่ะพี่ชาย
ฮะ
ปาเข้าไปตี 5กว่าๆยังไม่6 โมงเช้ามันพี่หญิงแกทนไม่ไหวแกรู้ทั้งรู้ว่าแกมีเซนส์นะฮะ
อา
มันไม่ไหวแล้วมันผู้หญิงเขาก็ไอ้คนผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ทำอะไรก็กอดเข่าเลือดไหลนองอย่างนั้น
ก็นั่งอยู่ทั้งคืนอย่างนั้นน่ะเหรอ
ทั้งคืนไม่มีเสียงไม่ขยับอะไรทั้งนั้นน่ะ
โอ้
กอดเข่าอยู่ตรงนั้นน่ะปลายเตียงตรงนั้นน่ะ
อืม
สุดท้ายทนไม่ไหวปลุก พี่ชายถึงเร็วตัวฉันอยากกลับ กรุงเทพแล้ว
โอ้
เขย่าเขย่า ยังไม่ทัน6 โมงเช้าเลยตัว เขาง่วงอ่ะไม่รบเร้าจนได้ฮะจนขึ้นรถนะฮะขับรถออกเช็คเอาเรียบร้อยออกเลย
อืม
ออกไปได้สักพักหนึ่งก็ไปหาวัดข้างๆเข้าไปทำบุญก็ พี่ชายแกก็ไม่คิดอะไรมากอ๋อก็คงอยากจะไหว้พระเดินทางอะไรอย่างนี้
ฮะ
พอทำสังฆทานเสร็จพี่หญิงถึงเล่าให้พี่ชายฟัง
ฮะ
เรื่องทั้งหมดที่ตัวเองเห็นเมื่อคืนฮะ
ฮะ
ถึงได้เข้าใจอ๋อที่แท้มันเกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้อย่างนี้แต่เขามองไม่เห็น
ฮะ
อ่ะคืนเรื่องคลิปนี้จบไปอ่ะ
อืม
วันเวลาผ่านไปจะครบเดือนกว่าแล้วก็ได้ข่าวดีฮะเพื่อน ที่เขาเป็นวิศ <coughs> สถาบันที่เขารีโนเวทเสร็จแล้ว
ครับ ฮะ
โทรมาบอกเอ้ยหญิงขนของมาได้แล้วเนี่ยพร้อมแล้ว บ้านพร้อมแล้ว ก็เลยขนของข้าวขนของมา บ้านสวยเลยป่าออส
เออๆ
สะอาดสะอ้านทาสีใหม่เนี่ยฮะ
อืมๆ
รีโนเวทใหม่
ครับ
ก็ ขอบคุณเพื่อนพาเพื่อนไปกินข้าวจ่ายเงินค่าแรงแบบมิตรภาพฮะถูกๆ
ฮะ
แต่เป็นเพื่อนกันไม่เป็นไรอ่ะ ก่อนจากกัน เพื่อน แกเขาทิ้งท้ายครับ บอกนี่หญิง อยู่บ้านนี้อยู่ดีๆนะอยู่
อืม
ที่เนี่ยมีดี เขาเข้ามาก็ ให้เขาอยู่ด้วยพูดดีๆกับเขา
อืม
ดีไม่ดีก็เดี๋ยวถูกหวยนะเนี่ย ตอนฉันรีโนเวทมีฉันค้างได้อยู่คนเดียวลูกน้องฉันกลับบ้านหมดนะไม่กล้าอยู่หรอก
เออๆ
แต่ฉันถูกมาแล้ว2 งวดนะเพราะฉันจิตแข็งพอ
เออ
พี่หญิงก็อ้าวอะไรของแกเนี่ยนั้นพูดแบบนี้มันเป็นลางนะเพื่อนก็ไม่ยอมเล่าต่อยิ้มมุมปาก
เออ
เหมือนเองโดนแน่อะไรคืนนี้ ไม่ยอมบอก
เออ
ป๋า คืนนั้นมาถึงครับ
อืม
ไม่แปลกครับทั้งคู่เขาเหนื่อยครับขนข้าวขนของจัดข้าวจัดห้องมันเหนื่อยฮะ
คือเข้านอนคืนแรกว่างั้นเถอะพี่ฟลุ๊ก
หลับ ครับผมคืนแรกนั่นเลยฮะ
เออๆ เออ
หลับ ไปสักพักพี่หญิงฝันเลยฮะ ว่า มีเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 5-6 ขวบ
อา
ทรงผมบ๊อบเป็นนักเรียนเลย ตัวแต่งตัวมอมแมม หน้าตาเศร้าหมอง มาเรียก พี่หญิงบอก แม่ให้หนู เป็นหนูอยู่บ้านหลังนี้นะแม่
อืมอืม
แม่เป็นแม่หนูได้ไหมหนูพ่อแม่หนูก็ทิ้งหนูไว้นานแล้ว
อืม
หนูไม่รู้จะไปอยู่ไหนหาก็ไม่เจอ
อืม
พ่อกับแม่มาเป็นพ่อแม่หนูได้ไหมก็หมายถึงพี่ชายกับพี่หญิงนะครับ
ครับครับ
พี่หญิงก็นึกถึงที่เพื่อนเล่าฮะว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเดี๋ยวได้ลาภเองอะได้โชค
อืม
ก็เลยรับเด็กผู้หญิงคนนี้มาเป็นลูกครับในฝันนะฮะ
ครับ
ตื่นเช้ามา ก็เล่าเรื่องให้แฟนแกฟังนะฮะพี่ชาย ก็คุณคิดบอกเอ้ยปรึกษาหารือนี่เดี๋ยวหาเลิกดีๆ เชิญพระเชิญพราหมณ์มาทำบุญมาทำศาลดีกว่า
ครับ
วันนั้นก็มาถึงก็ทำบุญทำศาลเรียบร้อย ศาลเพียงตาด้วย เชิญ น้องหญิงคนเนี้ย
อา
น้องเด็กผู้หญิงคนเนี้ยผมก็ ไม่บอกชื่อ เชิญเข้าศาลเพียงตานี้ด้วย
ฮะ
ก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่มีความสุขมากฮะบ้านหลังนี้
ฮะ
ก็พูดง่ายๆมีแต่พี่แกพี่ หญิงฮะที่แกจะเห็น
อา
พี่ชายแกไม่ได้เห็นอะไรหรอกฮะแกไม่มีเซนส์อะไร
ครับ
มีแต่ พี่หญิงนั่นแหละเล่าว่าเขา เจอเด็กผู้หญิงคนนี้ยังไงบ้าง
ครับๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เดินทางไปทำงานเงี้ยเพื่อนที่ทำงานก็บอกเอา ลูกเอาเต้ามาด้วยไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังเลยว่าเธอมีลูกแล้วเนี่ย
อา
พี่หญิงแกก็ยิ้มยิ้ม
ครับ
ก็รู้ว่า วิญญาณเด็กก็ตามมาด้วย
อา
ก็บอกอ๋อญาติญาติห่างๆเป็นหลานกันเขาพูดกันไป
ครับครับ
บางที พี่ชายกับพี่หญิงก็ชอบไปเที่ยวสั้นๆอย่างที่แกชอบไปอ่ะ
ครับๆ
ประตูก็ลืมปิดบางทีอ่ะ
ประตูบ้านอะนะ
ฮะ
อา
กลับมาเพื่อน บ้านข้างๆที่เพิ่งมาอยู่เหมือนกันเขาก็บอก นี่ หญิงเธอไม่เคยบอกฉันเลยเหรอเธอเลี้ยงหลานเหรอเห็นเดิน วิ่งเล่นทั้งคืนเลย
อืม
ซนนั้นหลานเธอไม่เห็นหลับไม่เห็นนอนเลย
อา
แต่พี่หญิงแกก็กระซิบบอกพี่ชาย นั่นแหละลูกเราเขาเฝ้าบ้านให้เรารอลืมปิดประตู
อา อา
อยู่ไปก็มีความสุขดีฮะ
เออ
ผ่านไป 3-4 ปี มีอยู่คืนหนึ่ง พี่หญิงฝันอีกแล้ว
ครับ
น้องเขามาหาในฝันอีกแล้ว บอกแม่ พาหนูไปเที่ยวมั่งสิ
เออ
หนูเฝ้าบ้านอย่างเดียวเหงา
อา
พ่อแม่ไปเที่ยวกันอยู่ได้พาหนูไปเที่ยวมั่งสิ
ๆครับ
พี่หญิงก็ถามว่าเที่ยวไหนอะลูก วิญญาณเด็กเขาก็บอกว่า เนี่ยแม่เนี่ยพาไปจังหวัดนี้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 นะไปตรงโรงแรมเนี้ยเนี่ยหนูอยากไป
อืม
พี่แก้วผงะเลยครับโรงแรมตรงนี้ สะดุ้งตื่นเลยสะกิด
อืม
พี่ชัยคืนนั้นเลยฮะ
อืม
เล่าเรื่องทุกอย่างทั้งหมดที่ ผีเด็กคนนี้เขาต้องการจะไปอ่ะ
ครับ
พี่ชัยแกก็ตกใจเฮ้ยนี่มันโรงแรมที่เราไปเจอผีหลอกนี่หว่า
อา
อุ้ยจะไปทำไมอ่ะ อุ้ยเขากลัวแล้วเขาไม่ไป
อา
แต่พี่หญิงแกก็บอกแต่น้องเขาหน้าแบบ เขาอยากจะไปมากเลยนะเขาแบบ เหมือนกับว่า เขาอยากจะเจอใครสักคนอ่ะ
เออ
ดูรบเร้า เขามากเลยอ่ะ
อืมๆ
สุดท้ายทั้งพี่ชายพี่หญิงก็ตัดสินใจ ขับรถ พาดวงวิญญาณเด็กผู้หญิงคนนี้
ครับ
เดินทางไป เช้ามาเตรียมรถอย่างดี ขึ้นรถพี่หญิงก็เรียก นี่ลูกขึ้นรถมาด้วยนะ
อา
เนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่จะพาหนูไปเที่ยว
ฮะ
ขับรถไปสักพักหนึ่งพี่หญิงก็ หันไปดูหลังเบาะออกก็เห็นลางๆว่า
ว่ามาด้วย
วิญญาณเด็กคนนี้เขานั่งขึ้นมานั่งแล้ว
ครับ
เห็นลางๆเพราะมันเช้าแล้วอะฮะ
ฮะ
ขับไป จน เวลาจะทุ่มหนึ่งฮะ ไปถึงโรงแรมนี้ฮะ
ฮะ
โรงแรมจังหวัดนี้แห่งนี้ ยังไม่ทันเลี้ยวเข้าโรงแรมเลยฮะถึงแค่ซุ้มเองครับ
ฮะ
พี่หญิงแกก็หันไปดูอ้าว วิญญาณเด็กคนนี้หายไปแล้ว
อืม
ก็พี่ก้องแก พี่ชัยแกก็ไม่เห็นหรอกฮะแกก็ ขับรถเข้าไป
อืม
ถึงโรงแรม แล้วพี่หญิงแกก็เห็นโอ้ วิญญาณเด็กคนนี้ป้าออส
ฮะ
ที่หน้าโรงแรมแห่งเนี้ยมันจะมีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังนึง
อืม
เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้กอดกับผู้หญิงคนนั้นที่เลือดเต็มกายนั่นแหละฮะ
เออเออเออ
ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเหมือนไม่ได้เจอกันมาเหมือนพรากจากกันมานานนะฮะ
เหมือนเป็นแม่ลูกกันเหรอพี่ฟลุ๊ก
ครับผม
โอ้
แล้วก็มีเสียงเข้ามาในหัว พี่หญิงครับ
ฮะ
บอกว่าขอบคุณนะแม่ขอบคุณนะพ่อที่พาหนูกลับมาหาแม่หนู
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ฟลุ๊ก
มันบังเอิญเลยขนาดนั้นป่าออสว่าจริงไหม
ใช่ ปังงงไปหมดแล้ว
แต่ ครับ เรื่องฉงนได้ขนาดนี้มีเป็นเราเราก็ต้องถามคนแถวนี้แล้วครับว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ทั้งพี่ชายทั้งพี่หญิงก็ช่วยกัน ถามหาเรื่องที่ว่าเนี่ยมันเกิด เนี่ยเขาไปเจออย่างนี้อย่างเงี้ยกับ
อืม
ถามทั้งคนที่โรงแรมถามที่คนละแวกบ้านแถวนั้น จนไปถึง เจ้าของบ้าน หลังเจ้าของเก่าที่
ที่ซื้อมา
พี่ชัยพี่หญิงแกซื้อมา
อาๆ
รวมลามจนไปถึง สถานีตำรวจที่อยู่ ใกล้บ้านที่เขาอยู่นั่นนะฮะ
คือแปลงร่างเป็นสืบเลยว่างั้นเถอะ
รวมความทั้งหมดสรุป นะครับ
ครับ
เรื่องสรุปทั้งหมดก็คือ มี วัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่ง
อา
อายุประมาณ 19-20 ประมาณเนี้ย
ครับ
ป่าออส
ฮะ
ได้เสียกัน
ฮะ
ก็วัยนี้มัน วุฒิภาวะมันยังน้อยอ่ะป๋า
อืม
ต่างคนต่างก็ไม่ค่อยจะมีอาชีพทำอ่ะ
อืม
อยู่กันมาก็มีลูกด้วยกันคนก็คือวิญญาณเด็กผู้หญิงคนนี้
ครับ
อยู่กันก็มีปากมีเสียงมันก็คนไม่ค่อยรับผิดชอบอ่ะ
อืม
แล้วอายุก็ยังน้อย
ฮะ
วุฒิภาวะก็น้อย ตัวผู้ชายก็เมา ผู้หญิงก็หา ทำงานก็ไม่ค่อยเก่ง
อืม
ไปไปมาก็แยกกันครับ
ฮะ
แยกกันทีนี้ก็แย่งกันฉันจะเลี้ยงลูกเอ้ยไม่เอาฉันจะเลี้ยงลูกฉัน อะไรงี้
อ๋อ
สุดท้ายผลก็คือ ไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยตัวพ่อเอาลูกหนีไป
ฮะ
อยู่กรุงเทพแต่เขาไม่บอกตัวเมียเขาหรอกครับ
ฮะฮะ
หนีไปเลยตัวเมียก็อยู่ที่บ้านใกล้ๆโรงแรมแห่งเนี้ย
ฮะ
ก็ไปอยู่บ้านเช่าก็คือบ้านที่พี่ชัยก็ซื้อนี่เอง ไปเช่าอยู่
หมายถึงตัวผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
อาๆๆ
อยู่ไปหางานทำก็คนมัน ไม่เอางานนะฮะ อยู่น้องหญิงคนนี้ก็อดอดอยากอยาก มีหนำซ้ำคนมันเจ้าชู้มีเมียใหม่อีก
อืม
พอมีเมียใหม่ก็ไปอยู่กับเมียใหม่ทิ้งลูกไว้ที่บ้านนะปิดล็อกห้องเอาไว้นะ
อืม
แล้วเช้ามาค่อยมาหา
อืม
บางทีก็หายไปวันสองวันลูกก็อด อาหารร้องห่มร้องไห้แม่แม่หนูพ่อหนูอยู่ไหน
อืม
จนผลสุดท้ายครับ มันหลงเมียใหม่มากครับ
อืม
หายไปสัปดาห์กว่า10 วัน10 กว่าวันเงี้ยกลับมาอีกที เปิดห้องมาลูกเสียชีวิตไปแล้วครับ
อืม
ทั้งคราบน้ำตานั่นนะครับตาตัวศพยังมีคราบน้ำตาอยู่เลยอะ
อืม โอ้ยสงสาร ฮะ
แสดงว่าคืออยู่ในห้องติดอยู่ในห้องเนี้ยแล้วหิวจนตายนั่นนะฮะ
อืม
รู้ตัวได้ขนาดนี้ร้องไห้ก็เสียใจใช่ครับแต่มันกลัวความผิดมากกว่าฮะป๋า
ฮะ
หนีสิฮะอยู่ตำรวจจับสิอยู่ให้โง่หนีไปเลย
ฮะ
แต่ดวงของคนทำชั่วฮะมันไม่พ้นหรอกฮะป๋า
อืม ฮะ
หนีไปหนีมาไปเจอ เมียเขากลางทาง เมียก็โกรธสิครับเจอลูกฉันอยู่ไหน ทะเลาะกันไปจนไอ้ผู้ชายต้องยอมตอบว่าเลือดลูกตายไปแล้ว
อืม
โอ้ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ จะพาฉันไปดูศพนั้นศพลูกฉันอยู่ไหน ทีนี้มันดึกมากเลยฮะ บ้านตัวเองก็ไม่อยากกลับไปเดี๋ยวพ่อแม่ผู้หญิงก็ทะเลาะกับเขาเปล่าๆครับเรื่องแบบนี้บอกเฮ้ยค้างโรงแรมข้างบ้านนี่ก่อน ก็เลยไปอยู่ที่โรงแรมกันฮะ
ฮะ
สองผัวเมียคู่นี้
ก็ใกล้ๆบ้านของผู้หญิงนั่นแหละถูกป่ะ
ใช่ครับ
อา
เรื่องแบบนี้ใครมันจะนอนลงมันทะเลาะกันทั้งคืนนี่แหละฮะ ที่ชั้นสาม
อืม
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาผู้ชายคนนี้ก็เลยฆ่าผู้หญิงคนนี้ตายครับ
อืมอืมอืม
ด้วยความโมโห เมาด้วย
อืม
เลือดกระเซ็นเต็มห้องเลยฮะอย่างที่พี่ชัยแกเปิดห้องเข้าไปแล้วเจอเลือดนั่นแหละฮะ
ฮะ
ฆ่าเสร็จ สติกลับมากลัวความผิดไงฮะ
ฮะ
อุ้มศพไปเก็บไว้ที่ชั้นสองฮะลงไปฮะไปไว้ใต้เตียงอีกห้องก็คือห้องที่ผู้หญิง ที่พี่หญิงเข้าไปแล้วไปเจอผู้หญิงกอดเข่าเจาะโจก็เลือดโทรมกายนั่นแหละฮะ
ฮะฮะฮะ อ๋อ
ผลสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็หนีคดีแต่ว่าตำรวจไทยเราเก่งฮะสืบทันฮะไม่ต้องรอ แรมเดือนหรอกครับจับได้ฮะ
ฮะ
ไม่รอดหรอกครับ สุดท้ายเขาก็ไปตายในคุกก็เหมือนกับว่าไปเจอ วิญญาณเมียเขามาหลอกมาหลอนนั่นแหละฮะ
ฮะ
เรื่องก็ประมาณนี้เลยครับป๋า
โอ้สนุกอ่ะพี่ฟลุกคือเหมือนกับแบบ มันเริ่มต้นจากการไปซื้อบ้านหลังนี้ถูกไหม
ครับป๋า
ไปซื้อบ้านหลังนี้แล้ว
ครับ
เหมือนเขาสื่อกันอะเหมือนแม่กับลูกเขาสื่อกันอะ
ครับ
พอไปเที่ยวตะลอนทัวร์ค่ำไหนนอนนั่นไปพักที่โรงแรมนี้เหมือนแบบ
ครับ
มันมีสื่อมีสารสัมพันธ์ว่า แม่กับลูก ได้เจอกันแต่ได้รับรู้ว่า
ครับ
แม่อยู่ไหน ลูกอยู่ไหนเพียงแต่ว่ารอเวลาที่ฟ้าจะเปิดที่ทุกอย่างจะพร้อมให้แม่กับลูกได้กลับมาเจอกัน
ครับผม
โอ้คือเรื่องอื่นๆ เรื่องครอบครัวรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางพายุหรือการไม่รับผิดชอบอะไรอันข้ามไปก่อนช่างมันแต่ว่าอันนี้แหละ เนอะ
ครับ
ผมพาฟังอ๋อถ้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เพื่อรีโนเวท วิญญาณแม่ลูกก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้เจอกัน
ครับ ก็เหมือนกับคู่พี่ชายพี่หญิงเขาเป็นสื่อฮะพาให้ลูก
ใช่
ลูกกับแม่ได้พบกันอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่ ใช่ใช่พอซื้อบ้านปุ๊บ ยังไม่ได้อยู่ ไปเที่ยวก่อนแล้วเห็นดวงวิญญาณแม่ก่อน
ครับ ใช่ครับ
พอกลับมา เจอดวงวิญญาณลูกแล้วก็อยู่เพื่อแบบ ช่วยพ่อช่วยแม่แบบ
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งก็ขอบอกว่าพาหนูกลับบ้านหน่อย เพราะเขารู้แล้วนะแต่ว่าอาจจะข้ามเขตไม่ได้เหมือนที่เราได้ยินว่า ร่างและวิญญาณเขายังติดอยู่ที่นี่ยกเว้นจะมีใครเนี่ย
ครับ
เชิญเข้าไปพาเข้าไป
ครับ
แล้วสุดท้ายเขาก็ได้เจอกันจริงๆ โอ้
ครับผม
ขอบคุณมากพี่ฟลุ๊กสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับป๋า
ครับผม